ตบสาวไทยพ่ายแกร่งสหรัฐ ศูนย์ถึงสาม เซตศึกเนชั่นลีก ทีมนักตบลูกยาสาวไทยพ่ายสหรัฐอเมริกา ศูนย์ถึงสาม เซตในการแข่งขันวอลเลย์เนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่สองที่กรุงบราซิเลียประเทศบราซิลเมื่อคืนวันที่ สิบห้า มิถุนายนตามเวลาประเทศไทย ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยแพ้เยอรมนี หนึ่งถึงสาม เซตในการแข่งขันแมตช์แรกของสัปดาห์ที่สองส่วนสหรัฐอเมริกาเพิ่งชนะโครเอเชียมา สามถึงหนึ่ง เซตและชนะรวด ห้า แมตช์ในเนชั่นลีกหนนี้ส่วนสถิติการเจอกันมา ห้า ครั้งหลังสุดไทยแพ้รวดผู้เล่นชุดแรกของไทยได้แก่พรพันธ์เกิดปราด วิภาวีสีทอง อัชราพรคงยศ ชัชชุอรโมกศรี ทัดดาวนึกแจ้ง จรัสพรบรรดาศักดิ์โดยมีปิยนุชแป้นน้อยกับสุภัตราไพโรจน์เป็นตัวรับอิสระ ถึงแม้จะสู้กันอย่างเต็มที่แต่นักตบมาการเล่นกันได้เหนือกว่าทำแต้มได้อย่างเด็ดขาดและชนะไป สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าถึงสิบแปด ยี่สิบห้าถึงสิบหก และชนะรวด หก เกมติดต่อกันในสองสนามส่วนไทยยังมีสถิติชนะ สอง แพ้ สี่ จาก หก นัดสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะพบกับเซอร์เบียในช่วงเช้าวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเวลา เจ็ดนาฬิกา